เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเนาะมาคุยว่าทางการไม่ให้เผาตอซางฟางข้าวเนี่ยเราจะมีวิธีการ ใช้โปรตีนอะมิโนอย่างไร แล้วก็หนักใจไหมที่ทางการไม่ให้เผาตอซางฟางข้าวออกกฎหมายมาเนี่ยเราจะมีทางออกยังไง
คือเราไม่ต้องเผาช้างข้าวหรอกครับเพราะเรามีทางออกอยู่ว่า
ครับ
เราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นี้พ่นสลายฟางและเป็นปุ๋ยได้ด้วยคือ ผมทำมาทุกปีครับ ประ ประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้ของเขาใช้ดีพ่นสลายฟางที่รัฐบาลไม่ให้เผาฟาง ก็เราก็ใช้ตัวนี้สลายฟาง ไม่ต้องเผาครับ ส่วนอีกกรณี แล้วเวลาเรา ทำ ปักดำข้าว เสร็จแล้วประมาณสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเราพ่นอาร์ดีนี้ นะ มันจะเขียวและทุ่น ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ คือเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยมาก อันนี้ เร่งต้น เร่งใบ ออกกอ คือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของเรา เขาเขาดีจริงๆ เพราะว่าผมใช้มาแล้ว กับ เจ็ดแปดปีแล้วเนี่ย เพราะฮอร์โมนตัวนี้ของเขาดีผมไม่เคยใช้อย่างอื่นเลย ของเขาดีจริงๆ คือถ้าสนใจก็ ประสานมาได้ครับติดต่อได้
พื้นที่นี้ที่ไหนครับ อยู่ตำแหน่งไหนครับ นานาแปลงเนี้ยเตาไห อยู่อยู่เตาไหใช่ไหมครับ
อ่า ครับ ที่ ถ้ามาดูได้เลยครับพบอยู่ที่บ้านเต่าหายใต้ หมู่ที่สี่ ตำบลทศักดิ์ อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์คือถามเขาได้เลยว่า บ้าน ลุงสวิกอยู่ตรงไหน เพราะนาผมอยู่ติดกับบ้านเลยครับ มาชมได้เลยตู่ติดถนน ลาดยาง สายเต่าไหหนองกวาง มาดูได้นะฮะ
อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ยินดี อันนี้ ผมใส่ข้าวปทุมครับ
หอม
เพราะว่าข้าวปทุม ดู ผมดูสิครับผมไม่ได้ ปุ๋ยนี่ใส่น้อยที่สุด
ธรรมดามันจะเป็นโรคง่ายใช่ไหมครับ
คือ นะ
ข้าวหอมปทุมธรรมดาจะเป็นโรค
มันเพราะมันเคยมีเขาเป็นกันนะแต่ผมใช้ตัวนี้มันจะไม่มีแล้ว
อืม
เพราะว่าธรรมดานี่มันจะเหลืองเลยของเขานะ
ครับ
ผมมาใช้ตัวนี้นี่หายหมด
ครับ
แล้วไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงมาก
ครับ
ตอนนี้มันปลอดสารพิษด้วย
ครับ
คืออันของเขาดีจริงๆอันนี้นะ
ยืนยันหน่อยครับว่าได้ เกินเกวียนต่อไร่
ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้มันจะได้ไม่ไม่ถึงอะ
ครับ
ที่จะทำทำมานะฮะ
ไม่ถึงเกวียน
พอมาเจอตัวนี้แล้วก็ได้เปลี่ยนกว่าครับ
เกวียนกว่า
ก็
แล้วก็ปุ๋ยประหยัดไหมปุ๋ย
ประหยัดประหยัดปุ๋ยด้วย
ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะอันต
อ๋อั
วนี้นะฮะ
อืมข้าวสวยไหมครับเวลาเอาไปหุงอร่อยไหมข้าว
ข้าวอร่อยแล้วจะอ่อน อันนี้นะ
อืม
หอมปทุมนี่จะเป็นแบบหอมมะลิเลย พอเราใช้ตัวนี้พ่น
อืม ครับ
ตัวนี้ฮะ
เพิ่มคุณภาพ
คุณภาพดีด้วย
และน้ำหนัก
ครับ
อ่า
คือ ผมใช้ทุกฤดูนะ
ครับ
ทุกปี หน้าปังหน้าปี ใช้ตัวนี้ เพราะว่า ของเขาดี
ครับ แล้วเอาไปทำพันธุ์ดีไหมครับ
ถ้าไปขยายพันธุ์ได้เลยครับ
อืม
อันนี้นะ พอเรานี่ทำขยายพันธุ์ได้เลย
ขึ้นดี เอ่องอกเร็ว
งอกเร็ว
อืม
และแข็งแรง
อืม
อันนี้นะ
ครับ
เพราะว่า ดูดูได้เลยครับต้น จะแข็งใบตั้ง
ครับ
คือธรรมธรรมดานี่ ข้าวเนี่ยถ้างามใส่ปุ๋ยมากนะใบจะงวยเป็นฟอง อันนั้นนะเพียชอบ
ครับ
อ่าเพียชอบมากเลยอันนี้ของเรานี่เราพ่นแล้วใบไม่งอไม่เป็นฟองแต่ตั้งใบตั้งเขียวตั้ง
อืม
แต่ทน ใช้ทนมากครับโพเขียวทนมากเลย
เขียว
อยู่ได้นาน
เขียวพอประมาณ
ครับ
ไม่ไม่เขียวดำ
ไม่ไม่เขียวดำ
แต่ว่าทนโรคทนแมลง
ครับ มันมันมันคุมโรคคุมแมลงได้เลยเพราะว่านี่นะ
อืม อืม การแตกกอดีไหมครับ
การแตกกอนี่ขยายกอได้ดีมากเลย
อืม
ดูเลยฮะ
อืม
ดูออกกอ
สวยเลยเนาะ
ใหญ่ครับ
อืม
คือ
ครับ
ก็ผมเนี่ยตัวนี้แหละครับ
เนี่ย
ผมใช้ผม ติดใจมากเพราะว่าเขาดีจริงๆผม
อืม ครับ
ถ้าว่าไม่อยากรู้มาดูได้เลยว่าของจริงมันเป็นยังไง
ครับ อ่า
ที่ผมทำอยู่นี่
หรือถ้าไม่เชื่อโทรโทรมาหาได้เลยไหม
ครับ ถ้า ยังไงโทรมาหาได้เลยครับ
อ่า
เบอร์โทรผมศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ครับ
อ่า
โทรได้เลยลุงสวิก บ้านตะหอยใต้
อ่าส สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณให้ตะวิกไปพักผ่อน
ครับครับ
นะครับก็ขอขอบคุณที่ให้ข้อมูลเชิญชวนเอ่อชาวนามารู้จักโปรตีนอะมิโน
ครับ ครับ เดี๋ยวชาวนาทุกคนนะผมเป็นห่วง
ครับ ครับ
กลัวจะ ทำได้ไม่ ได้เท่าที่ควร
ครับ
ถ้ามาใช้ตัวนี้เนี่ยจะดีมาก
ครับ
จะได้ เกินคาดด้วย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขวดนี้ให้ให้ไปใช้เลย
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณลุงวิกมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ได้ ข้อมูลจากตาวิกที่เตาไหอยู่ที่อุตรดิตถ์ได้ปลูกข้าวหอมปทุมนะครับข้าวหอมปทุมก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับมีการแตกกอดี ใบเขียวปกติ ธรรมชาติไม่เขียวดำนะครับเนื่องจากเราจะเน้น ความอุดมสมบูรณ์ของ ของข้าวของดินของน้ำ นะครับสังเกตเห็นได้ ว่ามีมีแหน เกิดขึ้นมา ในน้ำน้ำใสมากนะครับ เนื่องจากข้าวที่ เราเดินสำรวจดู ตะวิกบอกว่ากอใหญ่มากนะครับ ดินก็ดี ด้านข้างนี้มีไส้เดือนขึ้นมาเต็มเลย นะครับ ทำให้เรา รู้ว่าการทำนาข้าว เป็น เขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรม ที่คู่กับคนไทยมานาน แต่ในการ เทคโนโลยีการทำเกษตร ได้เพิ่ม ปุ๋ยเคมีเพิ่มยา ฆ่าแมลงเพิ่ม ยากำจัดโรคเพิ่มฮอร์โมนเข้ามานะครับ ก็ทำให้การทำนาข้าวเปลี่ยนไป หลังจากนั้น ได้มีโรคระบาดอย่างเช่น เพี้ย โดดสีน้ำตาล โรคใบไหม้ ขอบใบแห้งหรือ ราต่างๆที่ ทำให้ข้าวตกต่ำ นะครับ ชาวนาก็มีการใส่เคมี เข้าไปแก้ไข ทั้งปุ๋ยเคมี ใส่ไปจำนวนมากทำให้ดิน มีปัญหาทำให้ดินแข็ง ต้นทุนสูง นะครับ ทำให้ต้นข้าวอ่อนแอ โรคแมลงทำลาย ก็ใช้ยาฆ่าแมลง ในการ ทำนาค่อนข้างที่จะต้นทุนสูง น่าจะมี หลายพันบาทนะครับ บวกลบ สี่พัน ก็ ถ้าชาวนาได้ ข้าว ห้าร้อยกิโลกรัม นะครับก็จะขาดทุนทันทีเลย ชาวนาต้องมีผลผลิตเกินเกวียน จะทำให้อยู่ได้ และมี ทางการได้ แจ้งมาว่าห้ามเผาตอซังฟางข้าว จะเป็นอันตราย ต่อมนุษย์นะครับเพราะว่า มีฝุ่นจิ๋วหรือว่าทำให้โลกร้อน กฎหมายใหม่ออกมาก็ทำให้รณรงค์ ห้ามเผาตอซังฟางข้าว ทีนี้ก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นมา ปัญหาที่เกิดขึ้นมาส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเกี่ยวกับ การ ไถมากที่สุดก็คือ เอ่อ ไถยาก มีเศษตอซังฟางข้าว เป็นสาเหตุของ โรคแมลงต่างๆที่ชาวนากังวล นี่นะครับ ทางออกก็ต้องมี มาหลายๆทางให้เลือก ทางที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง นะครับก็คือการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง วิธีการใช้นะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับ จะขายตอซัง ฟางข้าวให้เป็นอาหารสัตว์ มัดฟ่อนหรือว่าจะ จะปั่นเลยก็ได้ หลังจาก หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็ มีการพ่นนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่งขวดต่อสิบไร่นะครับ พ่นแห้งพ่นเปียกได้ทั้งนั้นนะครับใช้โดรนพ่นหรือใช้เครื่องอะไรต่างๆพ่นเพื่อให้ฟางละลาย ออกมานะครับ จะไถง่ายแล้วก็ เศษฟางต่างๆก็ฟางเป็นปุ๋ย หลังจากนั้นก็จะมีการไถเตรียมดินนะครับ ไถเตรียมดินก็มี เอ่อเขาเรียกว่า ไถง่ายกว่าที่ไม่ได้ใช้ เราอาจจะเทลงไปในน้ำเลยก็ได้สะดวก เวลาเอาน้ำเข้าเวลาไถนะครับปล่อยน้ำเข้าแล้วก็เทหนึ่งขวดต่อสิบไร่ หลังจากไถแล้วก็มีการฉีด อยู่ตลอดนะครับทุกสิบห้าวันหรือว่าเดือน ละครั้งใช้โดรนใช้ถังสะพายหลัง หลังจากที่ตัวอย่างที่ผมพามาให้เห็นนี้ก็คือ สีของใบข้าวจะสีธรรมชาตินี่คือน็อกหนาวนะครับ น็อกหนาวแล้วยังเจริญเติบโตได้แต่ก็ได้ดีเลย ส่วนการใช้ฉีดทุกสิบห้าวันก็จะประหยัดปุ๋ยประหยัดไปมากเลยครึ่งครึ่งเลย นะครับปุ๋ยก็แพง ข้าวก็ไม่มีโรค ได้ทุกปีนะครับลุงวิกใช้มาประมาณเจ็ดปีแล้ว ประสบความสำเร็จมาก ขอเชิญชวนนะครับใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ R เล็ก D เล็ก อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ จะทำให้ดินมีชีวิต น้ำ ใสสะอาดมีชีวิต พืชแข็งแรง ไม่ เขียวดำ แต่เขียวธรรมชาติ เขียวใบตั้ง แต่กอดี รวงแข็งแรง ทุกแปลงนะครับที่ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ประสบความสำเร็จหมด เพราะ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นสารจากงานวิจัย นะครับ เป็นสารที่มาจากหน่วยงานภาครัฐ มีงานวิจัย เพิ่มผลผลิตข้าวโดยตรงเลย สกัดมาจากผลิตภัณฑ์ผึ้ง ซึ่งไม่เหมือนใคร สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะ สูตรพิเศษที่มี กรดอะมิโนที่มีชนิดของอะมิโนที่ เป็นสารตั้งต้นเซลล์แบ่งเซลล์แล้วกระตุ้นเซลล์ให้แข็งแรงต้านทานโรค นะครับ มีประมาณ หกพัน มิลลิกรัม มี สิบเก้า ชนิด และมีสาร ไตรอะคอนทานอล และสาร คล้ายจิบเบอเรลลิน แต่จะดีกว่าจิบเบอเรลลินนะครับ ช่วยให้พืชแตกตาได้ตุ่มตาได้ดีต่อ ยอดยาวนะครับ ลำต้นยาว นะครับ ผลผลิตสวย สำคัญที่ผลผลิตนะครับ ผลผลิตแกร่ง เมล็ด เนื้อแน่นเปอร์เซ็นต์แป้งสูง นะครับ ความหวานหอมนะครับ นี่แหละครับ ที่จะเป็นสาเหตุหรือว่าเป็น ตัวเลือกทำให้คุณภาพผลผลิตแข่งขันกับ ในตลาดโลกได้นะครับ ผมดร.กร สุขเกษมวันนี้ขอรายงานเพียงเท่านี้นะครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดอกตะกอนเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมี ของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี